สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับ7สำนัก7อาจารย์เพราะว่ามื้อนี้ต้องปล่อยออกให้หมดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าวันที่16นะมันตรงกับวันจันทร์พี่น้องนะครับตรงกับลาวพัฒนาของเฮาเนาะ ที่พัฒนาของเฮาเฮาต้องจำเป็นต้องจดจำไว้เป็นบทเรียนไว้เฮาต้องแก้แค้นติดตามแนวทางลาวพัฒนากลับขึ้นมาให้ได้พี่น้อง เฮาหลุดเฮาเสียฟอร์มพี่น้องนะครับหลังจากผลงานทำมาดีๆกลับมาเสียฟอร์มงวดวันที่13พี่น้องนะครับ เป็นที่เสียใจเป็นอย่างยิ่งและอย่างมากสำหรับพ่อใจดีนะครับ เป็นที่เสียใจเป็นที่สุดพี่น้องนะครับสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้อง มาเบิ่งรัฐบาลไทยนะครับแล้วพ่อใจดีสิบอก7สำนัก7อาจารย์เตรียมโต แนวทางรัฐบาลลาวไว้พี่น้อง เอาไว้จัดเอาไว้แก้เอาไว้ถอนพี่น้องนะครับเพราะว่า ฟอร์มมาดีๆหลุดได้จังใดพี่น้องนะครับ ต้องเอาฟอร์มดีขึ้นมาเอาฟอร์มเก่ง7สำนักขึ้นมาพี่น้องนะครับเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องให้ได้พี่น้องเอาพี่น้องเข้าไปเบิ่งรัฐบาลไทยก่อนพี่น้องรัฐบาลไทยกับปู่มงคลเนาะ เดี๋ยวใส่วันที่ก่อนพี่น้อง รัฐบาลไทยปู่มงคลเนาะวันที่ ใส่วันที่วันทางซะก่อนพี่น้องใจเย็นๆนะครับ วันที่พี่น้องวันที่เด้อ วันที่16นะครับ วันที่16ธันวาเด้อ นะครับวันที่16ธันวาคมเนาะ2567พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องนะครับ ละเลยมันเป็นลาวแม้รัฐบาลไทยแม้พี่น้องเห็นบ่มันไปจังซั่นล่ะ รัฐบาลไทยมันเคยชินกับลาวเนาะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยปู่มงคลเนาะ นะครับรัฐบาลไทยปู่มงคลนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นสิให้ตัวใดวิ่งบนล่างตัวไหนเนาะ เอาไปเบิ่งไปพิจารณากันกับปู่มงคลกันเนาะแนวทางของเพิ่นสิเอาฝากพี่ตอนน้องวิ่งบนล่างคือหยังพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างปู่มงคลเนาะ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างปู่มงคลนะครับวิ่งบนล่างปู่มงคลพี่น้องนะครับพี่น้องมากระจัดเด้อ นะครับ5 7พี่น้อง5กับ7วาสันนะครับ สวยสดงดงามบ่พี่น้องนะครับ แนวทางของเพิ่นนะครับเนาะ นะครับไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงแนวทางหรือตัวเลขใดๆทั้งสิ้นพี่น้องนะครับเนาะ เติมสีตีไข่กันพี่น้อง ให้ดูเป็นสง่างาม ให้ดูเป็นที่น่ามาน่าลงทุนพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของปู่มงคลก็คงสิทราบกันดี นะครับว่าแนวทางเพิ่นมั่นคงบ่แนวทางเพิ่นดีบ่ นะครับพี่น้องเนาะ แนวทางปู่มงคลแต่ก่อนเป็นจังใดมาจังใดคงสิทราบกันดี10 งวดติดกันมากก็มีแล้วสำหรับปู่มงคล นะครับปู่ทองที่เห็นแต่8 9 งวดติดกันพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ ปู่มงคลก็10 งวดติดพี่น้องผมได้ทำ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็เลยรู้นะครับเนาะ แต่เพิ่นเข้ามาเนาะพี่น้องอาจสิบ่รู้เข้ามาที่หลัง นะครับค่ะครับไปเบิ่งย้อนหลังก็คือสิยากพี่น้องต่อไปนี้เริ่มปีใหม่พี่น้องพ่อใจดีสิเอาหนังสือมาทำสถิติไว้พี่น้อง แต่ก่อนน่ะบ่ได้เฮ็ดพี่น้องแต่ปีนี้เริ่มปีใหม่เนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยพี่น้องไผสิเข้าไผสิหลุดพี่น้องนะครับแต่ละเดือนสิเฮ็ดสถิติไว้ให้พี่น้องได้เห็นกันพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างได้เห็นกันว่า เข้าหรือหลุดนะพี่น้องแต่ละสำนักเนาะ เอาพี่น้องมาเข้าเรื่องเข้าเล่ามาจับคู่จับชุด ปู่มงคลกันเลยพี่น้อง จับคู่ปู่มงคลพี่น้องนะครับ5 0 5 1 5 2นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องได้ขัดกะพานนี่คือแนวทาง ของเพิ่นเอามาฝากพี่ตอนน้อง แล้วแต่พี่ตอนน้องสิพิจารณาเอานะครับ แนวทางของปู่ มงคลเด้อนะครับชุดที่สองของปู่มงคลพี่น้องนะครับ มาดูนะครับ7 0พี่น้องนะครับ7 1นะครับ7 2นี่คือแนวทางของปู่เอามาให้พี่ให้น้องให้พี่น้องพิจารณากันนะครับเข้าหรือหลุดพี่น้องหลุดหรือเข้าวันจันทร์ที่16รู้เรื่องพี่น้องนะครับ วันจันทร์ที่16พี่น้องนะครับ ของเพิ่นสิแม่นย่ำมั่นคงบ่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่มงคลไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่มงคลกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องนะครับเนาะแนวทางไม่ได้มาง่ายๆทั้งนั่งทั้งลุกทั้งเดิน นะครับทั้งบวกลบคูณหารพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากปู่มงคลไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ